สวัสดีค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพคนพิการและเด็กแรกเกิดนะคะเดือนมิถุนายน 2565 กรมบัญชีกลางจะโอนเงินวันไหน วันที่เท่าไหร่สอบถามกันมาเยอะกันทีเดียวนะคะผอ.น้อยก็จะลงคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับเดือนมิถุนายน 2565 กรมบัญชีกลางจะโอนเงิน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพคนพิการและเด็กแรกเกิดเข้าในวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 ค่ะวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 ไป เช็คตรวจสอบกันได้เลยนะคะค่ะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะก็คงจะเลทตามขั้นบันไดเหมือนเดิม 60 ถึง 69 600 บาท 70 ถึง 79 700 บาท 80 ถึง 89 800 บาท 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาท นะคะค่ะเบี้ยยังชีพคนพิการค่ะอายุต่ำกว่า 18 ปี 1,000 บาท 18 ปีขึ้นไป 800 บาทผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ค่ะ800 บาทก็จะโอนเข้าในวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 อีก 200 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าในวันพุธที่ 22 มิถุนายน 2565 เด็กแรกเกิด 600 บาทเช่นเดิมเช่นเคยจนถึงอายุ 6 ปีนะคะก็คงจะชัดเจนกันแล้วสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนพิการและเด็กแรกเกิดในเดือนมิถุนายน 2565 กรมบัญชีกลางโอนแน่นอนโอนวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 สำหรับเงินเพิ่มพิเศษที่ครม.มีมติ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 เห็นชอบในหลักการนะคะ ค่ะช่วยเหลือพิเศษตามขั้นบันไดค่ะตั้งแต่ 100 150 200 แล้วก็ 250 บาทนะคะค่ะก็ต้องรอนะคะ 6 เดือนนี้ได้แน่นอนมีผลตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 จนถึงเดือนกันยายน 2565 ช่วงนี้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องยังอยู่ในระหว่างดำเนินการรอเบิกจ่ายกันอยู่นะคะ ตามงบประมาณนะคะ มติครม.เห็นชอบอนุมัติในหลักการกันแล้วก็คงจะรอในส่วนของการประสานงานของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกันนะคะค่ะความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรผอ.น้อยจะนำมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง หรือท่านใดที่มีข้อคำถามเพิ่มเติมค่ะสามารถส่งคำถามมาได้เลยผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ